ยังไม่เคยค่ะพอดีแฟนพามา
ไม่เคยค่ะ
Ultimate 9.9
Ultimate 9.9 ค่ะ
เข้าถึงง่ายสะดวกนะครับคือจอดรถปั๊บถึงบริเวณที่ตรวจเลย เดินทางมาไม่ยากมากเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีให้คำปรึกษาดีด้วยครับ
โอ้ชอบทุกอย่างเลยค่ะ ที่มาในวันนี้ใกล้บ้านค่ะ เราดูจากรีวิวค่ะ พนักงานก็ให้คำแนะนำดีสามารถพูดคุยกับนักวิชาชีพ ไม่แน่ใจเลขถูกหรือเปล่า สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้เลย
แก้วเก็บความเย็นมีร่มแล้วมีกระเป๋าครับผมเอาไปแบ่งที่บ้านใช้ได้ด้วย
ครบเซตเลยค่ะ มีทั้งโล่แก้วและเป๋า โอ้ที่นี่ดีมากเลยนะคะ พร้อมสมชื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แวะมาเจอพวกเราที่สาขามีโชคกับแพ็กเกจ 9.9 จนถึง 30 กันยายนนี้นะครับ